มาบอกต่อที่พักสัตหีบที่อยู่ใกล้ทะเลถึง สาม หาดพร้อมอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ที่รายอาหารแน่นมากทานได้แบบจัดเต็ม บรรยากาศสงบเรียบหรู มีต้นไม้ล้อมรอบให้สูดโอโซนกันแบบเต็มปอด feel เหมือนได้มาบ้านพักตากอากาศส่วนตัว เหมาะมากกับการมาชาร์จแบตเติมพลังในวันพักผ่อนที่สุด
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาที่ The Navy House Hotel สัตหีบโรงแรมจะอยู่ตรงข้ามกับกองเรือยุทธการ เข้ามาด้านในบอกเลยว่าต้องว้าวกับ interior ภายในโรงแรม ที่ตกแต่งด้วยสวยหรู luxu touch ใจสุดๆ ล็อบบี้โอ่โถงสวยงามกว้างขวาง มี welcome drink และขนมไว้ให้บริการ และมีมุมสวยๆให้เก็บภาพกันหลายมุม facility มีให้บริการทั้งห้องอาหาร ที่สวยหรูสุด luxu ขนาดใหญ่ และมีฟิตเนสกับ kids club พนักงานของที่นี่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ประทับใจตั้งแต่เข้าพักกันเลยครับ
ได้คีย์การ์ดมาแล้วก็ไปดูห้องพักกันเลยค่ะ วันนี้เรามาเป็นครอบครัวเลือกพักเป็น room type Grand Deluxe ห้องกว้างสวยสะอาด minimal mini ใจ ภายในห้องจะแบ่ง space เป็น สอง โซนนะคะ โซนแรกที่เดินเข้ามาจะเจอกับเตียงนอน สอง เตียง มีให้ครบทั้งทีวีตู้เย็นตู้เสื้อผ้า ตู้เซฟและโต๊ะทำงาน มีมุมเครื่องดื่มเล็กๆ พร้อมกาต้มน้ำร้อน และที่ชอบมากคือ มีกระจกใสบานใหญ่ทำให้ห้องดูไม่อึดอัดสามารถมองเห็นวิวด้านนอกแบบนี้ด้วย feel good มากๆค่ะ
สำหรับอีกโซนก็จะเป็น living room ห้องมีขนาดใหญ่ดีเลยครับ มีโซฟานุ่มๆไว้นั่งดูทีวี มีโต๊ะสำหรับนั่งรับประทานอาหาร หรือจะนั่งทำงานนั่งทำกิจกรรมกับครอบครัว ก็สะดวกสบายมาก ห้องน้ำของที่นี่ก็ใหญ่เวอร์เลยนะครับ แยกโซนแห้งและโซนเปียกไว้อย่างดี อาบน้ำกันได้แบบสบายๆ amenity มีให้พร้อมใช้ ทั้งแชมพู สบู่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน และมีไดร์เป่าผมด้วย เรียกว่าครบทุกอย่าง แทบไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยครับ
วาร์ปมาอีกวันก็มาทานอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ของโรงแรม มีทั้งอาหารไทยและ American breakfast รายอาหารทั้งหมดถูกจัดวางไว้อย่างสวยงามเลยค่ะ มีเมนูให้เลือกทานกันหลากหลาย ทั้งข้าวต้มสลัดแกงต่างๆ โดยเฉพาะแกงสับปะรดอันนี้อร่อยมากติดใจเลยแซนด์วิชไส้กรอกแฮมไข่ดาว ผลไม้ขนมหวานมากันครบ อิ่มอร่อย happy กันทั้งครอบครัวไปเลยค่ะ
ขอยกให้ The Navy House Hotel สัตหีบเป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่เราสองคนกล้าบอกต่อ ที่พักสวยงามราคาน่ารัก มีพื้นที่สีเขียวที่ได้ใกล้ชิดธรรมชาติ และการบริการแบบ exclusive ห้องสวยสะอาดเงียบสงบ weekend นี้แนะนำให้พาครอบครัว และคนรักมาพักผ่อนรับรองว่าจะต้อง very happy แบบพวกเราอย่างแน่นอน
แล้วมาพักมาเที่ยวกันเยอะๆนะ
บ๊ายบาย